Apple ปล่อยอัปเดตใหญ่ iOS 26.1 iPadOS 26.1 macOS Tahoe 26.1 มาครบ ชาว Apple กดอัปเดตกันด่วนๆ Apple ปล่อยอัปเดตระบบปฏิบัติการชุดใหญ่แบบยกแผงทั้ง iOS 26.1 สำหรับ iPhone iPadOS 26.1 macOS Tahoe 26.1 watchOS 26.1 และ tvOS 26.1 ให้ผู้ใช้งานทั่วไปได้อัปเดตกันแล้ว ไฮไลท์เด็ดของ iOS 26.1 ที่ทำเอาชาว iPhone กรี๊ดสลบก็คือ Apple ยอมให้เราปิด สไลด์เพื่อเปิดกล้อง ที่หน้าจอล็อกได้แล้ว ในที่สุด จบปัญหามือลั่นไปโดนเวลาใส่กระเป๋ากางเกงสักที อีกทั้งยังมีของเล่นใหม่ อย่างปุ่ม Liquid Glass ที่ให้เราเลือกได้ว่าอยากให้หน้าจอยุ้ยเป็นแบบใส หรือแบบย้อมสี เท่ๆ ยังไม่หมด Apple ยังปรับปรุงอีกเพียบทั้ง Apple Music Motion Capture FaceTime ที่ Apple เคลมว่าเสียงชัดใสแจ๋วขึ้นมาก การตั้งปลุกและ Apple Intelligence ซึ่งสายเที่ยวหรือเรียนภาษา Apple ก็เก่งขึ้น เพราะฟีเจอร์ Live Translation แปลภาษาสด รองรับภาษาจีน อิตาลี ญี่ปุ่น และเกาหลีเพิ่มเข้ามาแล้ว และสายสุขภาพก็เฮได้เพราะแอป Fitness เพิ่มปุ่มให้กรอกการออกกำลังกายเอง Manual Logging ได้แล้วจ้า ฝั่ง iPadOS 26.1 ก็ได้ฟีเจอร์ Slide Over ตัวใหม่สำหรับการทำงานหลายหน้าจอและมีแอป Apple Vision Pro มาให้ด้วย ซึ่งส่วน macOS Tahoe 26.1 ก็ปรับดีไซน์ใหม่ ให้สวยขึ้นปลอดภัยขึ้นและ Image Playground ก็รองรับโมเดล AI สร้างภาพจากค่ายอื่นได้แล้ว ที่เหลือก็เป็นการแก้บั๊กและอัปเดตความปลอดภัยต่างๆ ใครใช้รุ่นที่รองรับก็กดอัปเดตกันได้เลย ข่าวดาราข่าว ในกระแสบน Facebook อัปเดตไวเร็วทันใจคลิกที่นี่ https://www.facebook.com/ting.com